สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 24 กันค่ะ คุณท่านกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 24 กันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 18 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้ของท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกนะคะ ท่านใดสายหลวงพ่อคูณนะคะ วันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ หรือจะเป็นรายการที่ 4 นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ มาพร้อมใบประกาศค่ะ หรือจะเป็นหมายเลข 9 10 11 นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากคุณท่านกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข 1ค่ะ วันนี้นะท่านหมายเลข 1นะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นแรกค่ะ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญปี 12 นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะท่านเหรียญนี้มาพร้อมกล่องเลยนะคะ วันนี้รีบได้มานะคะ รีบนำมาไลฟ์สดให้กับลูกค้าช่องปัญญากันเลยนะคะ วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน ไม่ควรพลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะ ขอท่านที่ศรัทธาพร้อมรับนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ เป็นเหรียญยอดนิยมด้วยนะคะ เนื้อทองแดงรมดำของท่านได้เหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมใบประกาศเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้ของท่านขอเปิดแบ่งปันราคาเบาๆนะคะ ให้กับลูกค้าช่องปัญญาค่ะ รายการที่ 1 วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะ ท่านใดต้องการเก็บศึกษาเก็บสะสมท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะ วันนี้นะคะท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองท่าน มาดูเหรียญกันนะคะ ตัวหนังสือยันอักขระท่านชัดนะคะ เหรียญพระอาจารย์คูณปริสุทธโธนะท่าน หน้าท่านเต็มนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะท่าน เป็นเหรียญองค์เปลือยนะคะ องค์นี้นะคะ เก็บได้เก็บกันนะท่านหาเหรียญสวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะ อักขระด้านหลังยังชัดนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ อาจจะมี สึกตามสภาพเหรียญนะท่านตัวหนังสืออาจจะมีสึกบ้างนะคะเหรียญเก่าเดิมเขาท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะหมายเลข1วันนี้ค่ะท่านใดศรัทธานะคะขอปล่อยแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นเลยนะท่านด้านหลังนามบัตรนะคะชมรมพุทธศิลป์ไทยค่ะ650 บาทค่ะถัดมาของท่านมากันที่รายการที่2นะคะ หมายเลข2วันนี้ของท่านเป็นสร้อยนะคะเป็นสร้อยคอนะคะท่านใดที่ยังไม่มีสร้อยกำลังตามหาอยู่นะคะวันนี้หนูมีมาแบ่งปันเป็น1เส้นของท่าน ตรงหัวนะคะหัวสร้อยตรงนี้นะคะจะเป็นแกะสลักเป็นรูปช้างนะคะท่าน แกะสลักเป็นช้างนะคะ ตรงนี้เป็นตะขอนะท่านเป็นหมุดนะคะท่านเวลาสวมใส่สามารถหมุนตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลยค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะเส้นนี้นะคะ ท่านใดนะคะ กำลังตามหาสร้อยสามารถองค์นี้ไปห้อยบูชาพระเครื่องกันได้นะท่านนี่ค่ะด้านหลังนะคะก็จะมี ตะขอให้นะคะ สวยมากๆค่ะท่านมีเพียงแค่1เส้นเท่านั้นนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับคุณท่านที่ศรัทธานะคะสร้อยเส้นนี้นะคะขอแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทพร้อมส่งนะคะ ตรงหัวนะคะท่านเป็นแกะสลักเป็นรูปหัวช้างนะคะสวยมากๆค่ะท่านใดนะคะสนใจนะคะปล่อยแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะจัดส่งให้ฟรีนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตการามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะชุดกรรมการนะคะท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญด้วยกันค่ะเป็นเหรียญเปลือยนะท่านองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมกรอบนะคะ เก็บได้เก็บกันนะท่านเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ3องค์3เนื้อค่ะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะท่านใดศรัทธานะคะวันนี้ปล่อยแบ่งปันที่850 บาทเท่านั้นค่ะ850 บาทนะคะได้รับถึง3เหรียญนะท่าน ไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ หน้าเหรียญท่านสวยค่ะท่านมาพร้อมกล่องเดิมนะท่านมั่นใจได้เลยนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ไม่ควรพลาดนะคะ850 บาทเท่านั้นของท่านรายการนี้นะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4วันนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน ท่านใดที่กำลังรอรายการนี้อยู่นะคะให้ทันกันนะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อผงวัดระฆังโคสิตารามกรุงเทพนะคะประเภทเป็นพระเบญจภาคีด้วยนะคะรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนของท่านองค์นี้นะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ พระสมเด็จรายการนี้นะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะท่าน 650 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สามารถนำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระกันได้นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พุทธคุณท่านล้นหลามนะคะ ด้านหลังของท่านดูนะคะ เนื้อผงไม่แตกนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ มวลสารดั้งเดิมเลยนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงวันนี้ย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน ไม่ควรพลาดนะคะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ช่องปัญญาเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ส่งให้ครบทุกบ้านของท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ หมายเลข4วันนี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันเลยที่650 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเช่นกันค่ะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะ ได้รับพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ได้ไปคุณท่านบูชาขึ้นคอได้สวยๆค่ะคุณท่านองค์นี้นะคะ เป็นกรอบเลี่ยมเงินเก่าด้วยนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงองค์สภาพองค์พระท่านเก่าเดิมของท่าน พิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ วันนี้ให้ไวให้ทันกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันค่ะท่าน รายการที่ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะท่าน ท่านใดว่างนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ พระบ้านรายการดีๆนะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะคะท่านรายการนี้เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ องค์ลงรักปิดทองเช่นกันค่ะท่านมีคราบทองแผ่นทองเห็นท่านชัดนะคะ เนื้อองค์พระท่านสภาพเก่าเดิมค่ะท่าน อยู่ในเลี่ยมนะคะ องค์นี้ดูแลรักษาสภาพอย่างดีเลยนะท่านอยู่ในเลี่ยมค่ะ เลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านหนาๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แค่กรอบก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วน้องท่านวันนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ให้ทันกันนะคะ500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่7นะคะ หมายเลข7วันนี้ค่ะ ขอปล่อยคู่นะคะ คู่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะท่านและเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ พระครูยานวิราชนะคะ หรือหลวงพ่อแดงนะคะท่านเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ นี่ค่ะนายทหารนายตำรวจนะคะ ครบ30 ปีค่ะท่านเหรียญพ่อแดงรุ่นนี้หากันยากนะคะ นานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะท่าน หน้าเหรียญท่านสวยนะคะ หน้าเหรียญท่านเต็มนะคะ ลายเส้นคมค่ะ หน้าไม่สึกนะท่าน เหรียญพ่อแดงนะคะ แล้วก็เหรียญพ่อฉุยค่ะ สวยมากๆเลยนะท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันคู่นี้นะคะที่650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เฉพาะ EP นี้ EP เดียวนะคะ ให้ทันกันนะคะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบค่ะ นี่ค่ะคุณท่านดูหลังยันด้านหลังนะคะ อักขระตัวหนังสือท่านชัดนะคะ ไม่พลาดนะท่านไม่พลาดนะคะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นนะคะ 650 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดจองทันรายการไหนได้ในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ หมายเลข 8 วันนี้เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อดินเผากรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนค่ะ ประเภทเบญจภาคีนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะท่าน เนื้อดินนะคะ องค์สภาพเก่าสวยสมบูรณ์เลยนะท่านดูคราบกุขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ พระรอดรายการนี้นะคะ มีเพียงแค่1องค์เท่านั้นค่ะ ท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะ ให้ทันกันนะคะ วันนี้ขอจบที่650 บาทเท่านั้นค่ะ 650 บาทนะคะ รายการนี้นะท่าน วันนี้รีบนำมาไลฟ์สดเลยนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน นี่ค่ะ หากศรัทธานะคะ ไม่ควรช้าค่ะ ท่านใดตัดสินใจช้าพลาดนะคะท่าน องค์นี้นะคะ เนื้อดินของท่านดูคราบกุนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมด้วยนะคะ เนื้อดินออกสีส้มๆนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดไวนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ วันนี้ขอปล่อยนะคะที่650 บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ช่องปัญญาเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะท่านส่งให้ครบทุกบ้านนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ หมายเลข 9 วันนี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ องค์นี้มวลสารดั้งเดิมของท่านลายเส้นนะคะ จะแตกตามธรรมชาตินะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พิมพ์ฐานท่านสวยนะคะ พิมพ์ฐาน 9 ชั้นท่านสวยนะคะท่านเกศชัยโยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทนะท่านเลี่ยมกรอบสีทองเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้ไม่บิ่นไม่แตกหักนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดกำลังหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ องค์นี้ได้พระพร้อมกรอบเลี่ยมไปค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ หมายเลข 10 รายการนี้นะคะ เป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนะคะท่านเขี้ยวตัวยาวนะคะ ด้านในตัวเขี้ยวจะถักลวดนะท่านนี่ค่ะ มีลวดเก่านะคะ คนสมัยก่อนเวลาเขาห้อยบูชาพระเขาจะถักลวดนะคะท่าน เขี้ยวตัวยาวท่านดูนะคะ ตัวบนเขี้ยวนะคะ มีรอยจานยันอักขระท่านชัดค่ะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานมาพร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่าเลยนะคะ ท่านใดศรัทธารายการนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ เขี้ยวเสือนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเขาท่าน องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงเกสรนะคะ คุณท่านสังเกตนะคะ ลายกนกท่านชัดค่ะ นิ้วมือ10นิ้วท่านชัดนะคะคุณท่านดูแขนดูขานะคะ พิมพ์สวยเลยนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่โตไม่ควรพลาดของท่าน เป็นพิมพ์กนกข้างนะคะ ปิดตาปู่โตนะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุด1ดอกค่ะ ได้รับองค์พระไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แล้วกรอบเลี่ยมฝังเพชรด้วยนะท่าน แค่กรอบคุณท่านก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ สวยมากๆค่ะ องค์นี้ได้รับพร้อมองค์พระเลยนะคะ ได้ไปบูชาขึ้นคอได้สวยๆแล้วค่ะท่าน ท่านใดมีสร้อยอยู่แล้วนะคะ รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะท่านที่650 บาทเท่านั้นค่ะ650 บาทนะคะ ปล่อยครั้งสุดท้ายแล้วนะคะท่าน องค์นี้นะคะ ปล่อยครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านใดศรัทธาพร้อมรับรีบโทรเข้ามารีบติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะรุ่นแรกค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้มาพร้อมกล่องของท่าน สภาพกล่องพระบ้านพระเก่าเก็บสะสมบนหิ้งเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงค่ะ ปิด องค์นี้เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้ค่ะคุณท่านดูด้านหลังนะคะ จะมีตัวหนังสือนะคะ พระราชสังวรพิมลหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีอักขระไว้ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญปี19นะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ วันนี้ช่องปัญญาขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะ พร้อมกล่องนะคะ ได้รับเหรียญพร้อมกล่องเลยนะคะ หนูไม่เอากล่องเก็บไว้นะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านเลยค่ะ คุณท่านจะได้มั่นใจได้เลยนะคะ มาพร้อมกล่องค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำของท่าน เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะเนื้อทองแดงรมดำนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะพ่อคูณปริสุทธโธค่ะท่านต่อโค้ดนะคะ เหรียญท่านสวยนะคะรอยจานบนเหรียญยันอักขระท่านชัดค่ะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะท่านใดสายหลวงพ่อคูณค่ะอยากให้มาพิจารณาเหรียญนี้ค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะหากศรัทธาเหรียญนี้พร้อมรับนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน เก็บกันนะคะรุ่นสร้างบารมีปี19ค่ะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมกรอบกันได้สวยๆเลยนะท่านไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่านใดไวย่อมได้ไปค่ะ550 บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14รายการนี้ค่ะเป็นพระราชสังวรพิมลหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ฉิมพีเขาท่าน องค์นี้สวยมากๆเลยนะคะเป็นใบโพธิ์ด้วยนะคะ เนื้อแช่น้ำมนต์นะท่านนี่ค่ะเป็นใบโพธิ์ด้วยนะคะองค์สภาพ เนื้อท่านเก่าเดิมของท่าน ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จ ของหลวงปู่โตะของท่าน ขออนุญาตนะคะนี่ค่ะด้านในนะคะท่านจะได้รับรูปภาพนะคะพระราชสังนะคะวรพิมลหรือหลวงปู่โต๊ะ1ใบนะคะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทน้องท่านด้านหลังค่ะอักขระท่านชัดนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะท่านรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15รายการนี้เป็นพระราชสังวรพิมลหลวงปู่โตะเช่นกันค่ะองค์นี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะท่าน มาพร้อมกล่องนะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ เป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์ใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยกัน1ดอกเป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นที่2นะคะ ในกล่องก็มีรูปภาพหลวงปู่โตะค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะเก็บกันให้ทันนะคะหากันยากค่ะ เนื้อองค์พระท่านเก่ามากๆเลยนะคะเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์ของท่านมวลสารดั้งเดิมนะคะคุณท่านดูเส้นผงเกศานะคะ ใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยกัน1ดอกค่ะรายการนี้ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่400 บาทของท่าน400 บาทเท่านั้นเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะ คุณท่านดูเนื้อปิ้นคราบปิ้นนะคะสวยครบสูตรค่ะองค์นี้น่าเก็บศึกษากันมากๆเลยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บค่ะท่านใดไวย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนของท่าน400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์ของท่านเนื้ออัลปาก้านะคะเหรียญรัชกาลที่5ค่ะพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเนื้ออัลปาก้าค่ะ ท่านใดสะสมเหรียญนะคะมาพร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่าของท่าน สวยมากๆเลยนะคะในงานเสด็จพระราชดำเนินประพาสนะท่านรัตนโกสินทร์ทรงนะคะเหรียญนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่450 บาทค่ะ450 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17รายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะคะท่านของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะท่านหน้ากล่องนะคะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะท่านมั่นใจได้เลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วของท่านค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะเป็นหลวงปู่โตพิมพ์กนกข้างค่ะเนื้อตะกั่วนะคะหากันยากนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันนะคะ รายการนี้ที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทเท่านั้นนะท่าน ปิดตานะคะเนื้อตะกั่วค่ะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะคะใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยกัน1ดอกนะคะท่าน ปิดตาองค์นี้นะคะ400 บาทเท่านั้นเนื้อตะกั่วค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่18นะคะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะขอปิดท้ายด้วยพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะคะของหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะคะกรุงเทพค่ะ ปล่อยแบ่งปันเท่ากันเลยนะคะที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ พร้อมกล่องเดิมเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วคุณท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะท่านใดตัดสินใจไว้ย่อมได้ไปครอบครองของท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ